Working Capital คืออะไร Working Capital หรือเงินทุนหมุนเวียน คือเงินทุนส่วนที่เหลือที่กิจการสามารถนำไปใช้หมุนเวียนสำหรับการดำเนินงานในแต่ละวัน คำนวณได้จากเงินทุนหมุนเวียนเท่ากับสินทรัพย์หมุนเวียนลบหนี้สินหมุนเวียน สำหรับเงินทุนหมุนเวียน เราจะมองเป็นกรอบระยะเวลา 1 ปี โดยเงินทุนหมุนเวียนที่คำนวณได้ จะบอกว่ากิจการจะมีเงินเหลือ เพื่อนำไปดูแลค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่างๆ เช่น ซื้อวัตถุดิบ หรือสินค้าคงคลังเพิ่มเติม จ่ายเงินค่าจ้างพนักงาน หรือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น บริษัท A มีสินทรัพย์หมุนเวียนดังนี้ เงินสด 400,000 บาท สินค้าคงคลัง 800,000 บาท ลูกหนี้การค้า 2 ล้านบาท และมีหนี้สินหมุนเวียนดังนี้ เจ้าหนี้การค้า 1,200,000 บาท หนี้ที่มีกำหนดชำระภายในเวลา 1 ปี 500,000 บาท แปลว่า บริษัท A จะมีเงินทุนหมุนเวียนเท่ากับ 1,500,000 บาท สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน โดยบริษัทก็มีทางเลือกที่จะนำไปลงทุน หรือขยายกิจการเพิ่มก็ได้เช่นกัน ถ้าเงินทุนหมุนเวียนมีค่าเป็นบวก หมายความว่ากิจการมีสภาพคล่องที่ดี สามารถดำเนินงานต่อไปได้โดยไม่ติดขัด ถ้ามีค่าเป็นลบ หมายความว่ากิจการมีสภาพคล่องที่ย่ำแย่ ต้องหาแหล่งเงินทุนเพิ่มเติม หรืออาจจะจำเป็นต้องขายทรัพย์สินบางส่วนของกิจการออกไป เราจะเห็นได้ว่าทั้งสินค้าคงคลัง ลูกหนี้การค้า และเจ้าหนี้การค้า เป็น 3 สิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจโดยตรง และต้องบริหารจัดการให้ดี จึงมีอีกการคำนวณที่เฉพาะเจาะจงลงไป เพื่อใช้ดูเงินทุนหมุนเวียนได้อีกวิธี นั่นก็คือ เงินทุนหมุนเวียนจะมีค่าเท่ากับสินค้าคงคลัง บวกลูกหนี้การค้า ลบเจ้าหนี้การค้า จากตัวอย่างของบริษัท A สามารถคำนวณเงินทุนหมุนเวียนได้เป็น 800,000 บวก 2 ล้าน ลบ 1,200,000 เท่ากับ 1,600,000 บาท อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเงินทุนหมุนเวียนนั้นควรจะมีค่าเป็นบวก แต่การที่มีเงินทุนหมุนเวียนมากเกินไปก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดี เพราะถือเป็นการเสียโอกาสในการนำทุนไปหาผลตอบแทนทางอื่น ในขณะที่แต่ละธุรกิจก็ต้องการเงินทุนหมุนเวียนในจำนวนที่ไม่เท่ากัน ธุรกิจที่ขายบริการ เช่น ให้คำปรึกษา อาจจะไม่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนมาก ส่วนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจค้าปลีกที่ต้องเติมสินค้าตามฤดูกาล หรือธุรกิจขนาดเล็กที่มีอำนาจต่อรองไม่มาก ก็อาจจะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า สุดท้ายแล้ว เงินทุนหมุนเวียนต้องมีมากแค่ไหนถึงจะพอดี ควรดูเปรียบเทียบกับในอดีต และแผนการขยายกิจการในอนาคต รวมถึงการเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมเดียวกัน ก็จะทำให้เห็นภาพได้มากขึ้น